อีกหนึ่งความสามารถที่ทั้งคนจีนแล้วก็คนเกาหลีต่างงงนะครับว่าคนไทยทำได้ยังไง ก็คือคนไทยเนี่ยสามารถรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าเดือนนั้นนะมี 30 หรือว่า 31 วัน เรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงที่ผมเรียนอยู่ที่เมืองจีนนะครับเรากับเพื่อนๆนะกำลังนัดที่จะไปท่องเที่ยวต่างเมืองกันนะครับเราก็ดูวันกันอยู่ว่าเราจะไปวันไหนเมื่อไหร่นะซึ่งเราก็คุยกันแล้วแหละว่าเราจะไปปลายเดือนกันยานะครับเพื่อนคนเกาหลีของผมเนี่ยก็พึมพำขึ้นมาว่าเดือนกันยามีทั้งหมดกี่วัน แล้วมันก็เอานิ้วขึ้นมานับอะนะครับ ว่าแบบเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 อย่างเงี้ย ซึ่งตอนที่เราพูดกันว่า九月อะก็คือผมรู้เลยทันทีว่าเดือนกันยายนเนี่ยมี 30 วัน ผมก็ตอบไปเลยว่า九月有30天แล้วทั้งคนจีนทั้งคนเกาหลีก็แบบว่าตกใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมถึงแยกแยะได้เร็วขนาดนั้นอ่ะ จริงๆสำหรับคนไทยมันไม่มีอะไรมากมายเลย เพราะเราเรียนมาแต่เด็กแล้วว่าถ้าเดือนอะไรที่ลงท้ายด้วยยนเนี่ยมี 30 วัน เดือนไหนที่ลงท้ายด้วยคมอ่ะมี 31 วัน แต่ว่าคนจีนแล้วก็คนเกาหลีแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ ก็คือเขาจะนับเดือนเป็นเลขใช่ไหมครับ อย่างมกราก็จะเป็น一月กุมภาก็เป็น二月ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ภาษาเกาหลีก็เหมือนกันนะครับ จะพูดแบบเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 จะไม่ได้มีชื่อเฉพาะแบบภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นนางก็ทำการทดสอบผมนะครับ โดยการพูดเดือนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเดือน 10 เราก็รู้เลยว่าเดือน 10 ก็คือตุลาคมก็คือ 31 วัน แล้วก็三十一天ก็คือเราก็ตอบได้ทุกเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเป็นหนึ่งความสามารถของคนไทยเลยนะ ที่สามารถแยกแยะเดือนที่มี 30 หรือว่า 31 วันได้เร็วขนาดนี้